สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมนั่งอยู่นะฮะเท่มากในห้องนี้ <laughs> คงจะรู้ว่าห้องอะไรแม่งอีห่าพอเปิดไปเห็นลูกศิษย์ลูกหาส่งมาว่ามีโจรปลอมเป็นอาจารย์ เป็นเพจของอาจารย์เป็นอะไรไม่รู้เกี่ยวกับอาจารย์ทั้งหมดว่าเป็นของอาจารย์แล้วอาจารย์ก็ไปเที่ยวขอเป็นเพื่อนคนนู้นคนนี้ บอกนะว่าผมไม่เคยมีเพจของผมเอง นะชีวิตผมไม่เคยทำเพจไม่เคยทำอะไรเลยนะที่เป็นของตัวเองนะฮะลูกศิษย์ทั้งนั้นนะครับไม่มีผมไม่เคยเป็นแอดมินอะไรผมไม่เคยเป็นอะไรสักอย่าง <laughs> ผมเป็นเฉลิมชัย <laughs> แล้วก็อย่าไปเชื่อนะว่าผมจะไป โอ้ขอคนนั้นเป็นเพื่อนขอคนนี้เป็นเพื่อนอย่ากดนะอย่ากดรับมันนะ อย่าเด็ดขาดนะครับมันใช้หน้าผมเลยตัวผมเลยนะกดแล้วเดี๋ยวเงินท่านหมดอย่านะครับ นะให้รู้เลยนะว่าผมไม่มีเพจของตัวเองผมไม่มีการไปขอใครเป็นเพื่อนนะเพราะเพื่อนผมเยอะ เยอะโคตรเยอะนะไม่ต้องนะครับ นะโปรดระวังกันนะครับ ค่อยยังชั่วหน่อย สวัสดีครับ